นดูนี่อะไร ก้อนหิน มีทั้งหมดห้าก้อน ดูดิโอจะทำอะไร ตอนเด็กๆใครเคยเล่นบ้าง ใช้โยนอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เก็บอันนี้เรียกหมังหนึ่งใช่ไหม นี่ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ต่อไปเป็นหมักสอง ก็รวบไปทีละสอง แบบนี้ แล้วก็หมักสามใช่ไหมคะ นี่ เอ้ย ใครทำได้บ้าง หมักสี่ใช่ไหม เราต้องรวบทีเดียวสี่ นี่ แล้วก็หมักห้า หมักห้าต้องทำแบบนี้ โอ้ย ไม่ได้ หมักห้านี่เป็นอะไรที่ยากมากตอนเด็ก เพราะว่ามันจะต้องรวบแล้วก็ต้องให้เข้าแบบเนี้ย ทำยากเหมือนกัน ใครทำได้บ้าง เอาใหม่ เราต้องทำได้ เอ้ย ทำได้แล้ว แล้วก็ แล้วก็ต่อไปคืออะไรนะ ใครเคยเล่น หมักหนึ่งใช่ไหมอย่างนี้ เราต้องหยิบมันขึ้นไปแล้วทิ้งมันสามลงไปอย่างนี้ เอ้ย เราทำได้ แล้วก็รวบมัน แบบนี้ แล้วยังไงต่อไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เขาเรียกว่าการเล่นหมากเก็บค่ะ สมัยรุ่นแม่เล่นอยู่ แต่รุ่นลูกๆหลานๆไม่มีใครรู้จักแล้วค่ะ เพราะทุกคนไปเล่นมือถือกันหมด ชวนลูกเล่นก็ดีนะหมากเก็บ บริหารนิ้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม <laughs> การละเล่นของเราตอนเด็กๆนะคะ ย้อนวัยนิดนึง บายบาย มีความสุขกับทุกวันนะคะทุกคน ก้อนหินก็ทำให้เราสุขได้นะ ถ้าใจเราเป็นสุข